มาต่อกันเลยนะคะ พอ มีคนย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยเป็นชุมชนปั๊บ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ นักโบราณคดีเนี่ยเขาก็จะพบหลักฐานโบราณคดีเกี่ยวกับ การมีอยู่ของชุมชน เขาก็เลยพบซากศพไม่ใช่ซากศพหลุมศพโบราณที่มีแบบ เครื่องใช้ของเขาอยู่ด้วยอ่ะ พวกลูกปัดของประดับอะไรเงี้ยที่เขาจะใส่ไว้ใน โลงศพเนาะ ก็จะพบแล้วก็ นักโบราณคดีเขาก็ เขาเรียกว่านักค้นคว้าเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เลยไปพบเหมือนกับโบราณสถานเยอะมากเหมือนกับเป็น แหล่งอารยธรรม ถ้าพูดถึงก็เหมือนกับเป็นแหล่งรวมของหลายๆ อารยธรรมอยู่ที่อู่ทอง ดังนั้นเราก็เลยคาดว่าที่อู่ทองเนี่ยจะเป็นเมืองท่าในสมัยก่อนเมืองท่าคืออะไรมันก็เหมือนกับ สุพรรณบุรีอำเภอเมืองเป็น อำเภอแม่อะไรเงี้ย เป็นอำเภอหลวงอะไรเงี้ยก็เหมือนกับ อู่ทองก็จะเป็นเหมือนกับเมืองท่าเมืองที่ มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็นชุมชนคนอยู่อาศัย เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปต่อไปค่ะ